ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 25 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงช่องถ่ายทอดสดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีแมตช์ที่ 3 ศึกฟุตบอล WAFF ในครั้งนี้นั่นเองนะโดยการนี้ทางด้านของไทยรัฐทีวีช่อง 32 ยิงสดนะฮะเมื่อการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีหรือว่าฝ่าย WAFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพซาอุดิอาระเบีย 2024 ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U23 ปีลงสนามนัดที่ 3 นะฮะรอบจัดอันดับพบกับทีมแกร่งตะวันออกกลางจากทีมสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ U23 ปีในคืนวันนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนตามเวลาของประเทศไทยณสนามอันฟาเตสเตเดียมประเทศซาอุดิอาระเบียถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 โดยสำหรับทางการแข่งขันดังกล่าวเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับทีมชาติไทยชุดU23 ปีในการเตรียมทำศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึง 3 พฤษภาคมโดยช้างศึกชุดU23 ปีถูกจับไปอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับทางด้านของซาอุดิอาระเบีย อิรักและก็ทาจิกิสถานและรายการนี้จะคัดทั้งหมด 3.5 ชาตินะฮะเป็นตัวแทนทวีปเอเชียในการแข่งขันฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 หรือฟุตบอล at the 2024 Summer Olympic Game ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสกันต่อไปนะ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อจีนเปิดเผย 2 สถานการณ์ที่ไม่ปกติจะทำให้ทีมชาติไทยเข้ารอบและทีมชาติจีนตกรอบในครั้งนี้โดยสถานการณ์ปัจจุบันไม่ปกติเมื่อทางด้านของสื่อยักษ์ใหญ่ของจีนนะฮะอย่างทางโซโฮเปิดเผยว่า2สถานการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ยจะทำให้ทีมชาติไทยและก็ผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปส่วนจีนเนี่ยจะพบกับความพ่ายแพ้ตกรอบคัดบอลโลกในครั้งนี้ไปในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยทางสื่อจีนระบุนะว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่ปกติและกำลังจะเกิดขึ้นแล้วสถานการณ์ผิดปกติที่1นะฮะก็คือทีมฟุตบอลชายของจีนไม่ใช่เพียงแค่อ่อนแอแต่ยังอ่อนแอมากเห็นได้จากการที่เสมอเยือนสิงคโปร์ดังนั้นเกมในบ้านต่อไปกับทางสิงคโปร์และไทยจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันต่อมาสถานการณ์ที่2ที่เป็นปกติเกาหลีใต้เสมอกับไทยในบ้านซึ่งเป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับประเทศไทยแล้วแต่ที่แย่ไปกว่านั้นยังรออยู่ข้างหน้าถ้าเกาหลีใต้ชนะไทยในแมตช์ที่4ฟุตบอลชายของจีนจะจบสิ้นทันทีทางสื่อจีนมองว่าทีมชาติไทยชุดนี้มีสิทธิ์ลุ้นเก็บชัยชนะจากเกาหลีใต้ได้นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าสถานการณ์ที่ว่านั้นจะเป็นเช่นอย่างที่ทางจีนได้คำนวณเอาไว้ใช่หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันกล่าวจะช่วยทีมชาติไทยบู๊กับเกาหลีใต้ในศึกคัดบอลโลกในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยกันนี้เจ้าหนูนิโคลัสมิเคลสันนะฮะฟูลแบ็กทีมชาติไทยได้เผยก่อนจะช่วยทีมโดนแข้งทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกนัดที่ 4 คืนวันพรุ่งนี้เวลา 19:30 น.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยกันนี้ลูกโซ่ในวัย 24 ปีนะฮะถือเป็นแข้งตัวหลักในยุคของมาสดาอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นแม่ทัพของช้างศึกโดยเจ้าตัวนั้นสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็แบ็คซ้ายเปิดใจก่อนการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดนะว่าพวกเราหวังที่จะเก็บแต้มจากพวกเขาจากเกาหลีใต้ในครั้งนี้รวมถึงหวังจะคว้าชัยชนะในครั้งนี้ด้วยครับผมคิดว่ามันเป็นไปได้ผมยังคงเชื่อมั่นนะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับการพบกันของนักเตะระดับโลกอย่างทางซนฮึงมินคิมมินแจอีคังอินพวกเขาเล่นอยู่ในสโมสรระดับสูงมันเป็นงานยากของเราอยู่แล้วแต่พวกเราเล่นเป็นทีมเราต้องช่วยกันและกันในครั้งนี้ดาวเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เดี๋ยวสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะเปิดรังพบทีมชาติเกาหลีใต้ศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 4 วันอังคารที่ 16 มีนาคม เวลา 19:30 น.ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี YouTube ช้างศึก Official และก็ Facebook ช้างศึก Official ในครั้งนี้นั่นครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ พันตาเทิร์ฟแคร์เปิดทางกระบวนการการปรับปรุงสนามราชมังในช่วง 3 นาทีโดยกันนี้ทางพันตาเทิร์ฟแคร์เปิดขั้นตอนการปรับปรุงสนามและก็พื้นสนามราชมังทุกขั้นตอนใน 3 นาทีก่อนจะมาสวยงามแบบนี้พร้อมให้ทีมชาติไทยใช้ดวลทีมชาติเกาหลีใต้ในวันพรุ่งนี้อย่างที่แฟนบอลไทยทุกคนได้เห็นกันสำหรับสภาพสนามราชมังคลากีฬาสถานที่ออกมาสวยงามเนียนกริบทุกระเบียบนิ้วและได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามโดยล่าสุดทางด้านของพันตาเทิร์ฟแคร์เป็นผู้รับหน้าที่ดูแลและก็ปรับปรุงสนามราชมังได้ออกมาเปิดเผยคลิปวิดีโอการฟื้นฟูสนามทุกขั้นตอนภายใน 3 นาทีซึ่งภายในคลิปวิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงการทำงานที่ละเอียดยิบและตั้งแต่การตรวจสอบและเก็บ ระดับค่าระดับของสนามก่อนจะมีการเปลี่ยนหญ้าที่ตายออกไปจนถึงการปรับระดับพื้นก่อนจะลงหญ้าใหม่และการดูแลรวมไปถึงอีกหลายขั้นตอนจบสภาพสนามออกมาแบบสวยงามพร้อมใช้งานในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยนะฮะเตรียมจะคัดเลือกศึกฟุตบอลโลกนัดที่ 4 ในวันพรุ่งนี้เวลา 19:30 น.ทุกคนอย่าลืมไปร่วมเชียร์และไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หวังซุนฮงรอประเมินก่อนจะส่งอีคังอินประเดิมตัวจริงบุกทีมชาติไทยโดยการนี้เฮดโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ได้เปิดเผยนะฮะถึงโอกาสในการลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงของอีคังอินเกมดวลช้างศึกในศึกคัดบอลโลกนัดที่ 4 ในครั้งนี้ โดยฮวังซุนฮงดาหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเกาหลีใต้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึง2นักเตะของทีมอย่างทางด้านอีคังอินและก็จูมินคิวก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 4 ที่จะบุกมาเยือนทีมชาติไทยในครั้งนี้โดยฮวังซุนฮงเนี่ยได้เปิดเผยได้ว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วเกมที่ผ่านมาเนี่ยเรานั้นขึ้นนำเราตัดสินใจส่งผู้เล่นที่มีทักษะเพื่อจะให้เราสามารถจับบอลได้มากขึ้นส่วนอีคังอินความรู้สึกส่วนตัวในเกมนี้ถือว่าทำได้ดีเราเตรียมตัวไว้แล้วเพื่อชัยชนะและก็เลือกผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดในการลงสนามไปผมไม่เสียใจกับเรื่องนั้นใช่แล้วเราจะประเมินภาพรวมโดยสูตรโดยรวมและก็เตรียมผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับเกมถัดไปนอกจากนี้ยังเปิดเผยถึงจูมินคิวด้วยว่าผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีในบทบาทของเขาและเล่นได้เต็มที่แล้วการเปลี่ยนตัวของเขาออกมาในเกมที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรานั้นรับมือได้แต่เรามาเสียประตูน่าเสียดายที่ผลการแข่งขันมันเปลี่ยนแปลงไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับศึกร่วมเชียร์ให้ถูกกติกานะโดยทีมชาติไทยเตรียมที่จะลงสนามในการลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 4 วันที่ 26 มีนาคมโดยจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพบกับทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ โดยงานนี้ล่าสุดนะทางด้านของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เผยกฎการเชียร์อย่างไรไม่ให้ผิดกติกาในการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติจะมีกฎระเบียบเพื่อจะให้จัดการแข่งขันเป็นระเบียบเรียบร้อยและเกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อนักกีฬาแฟนบอลตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียจึงมีข้อกำหนดในการนำอุปกรณ์การเชียร์เข้าสนามดังต่อไปนี้งดการนำอุปกรณ์การเชียร์ที่ผิดกฎต่อการระเบียบแข่งขันทุกชนิดอุปกรณ์การเชียร์ทุกชนิดจะต้องได้รับการตรวจสอบและได้รับการอนุญาตจากฝ่ายจัดการแข่งขันโดยการพิจารณาขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียและคณะกรรมการจัดการแข่งขันห้ามนำธงที่มีขนาดใหญ่เกิน 2-3 2x3 เมตรเข้าสนามการแข่งขันยกเว้นธงชาติสามารถนำเข้าไปได้แต่ถ้ามีขนาดใหญ่เกินกว่าที่กำหนดต้องทำหนังสือถึงสมาคม เพื่อจะขออนุญาตและก็นำฝากอุปกรณ์ต่างๆกับฝ่ายจัดการแข่งขันภายในวันที่ 24 มีนาคมเวลา 7 นาฬิกาห้ามนำด้ามธงที่ทำจากวัสดุแข็งเช่นเหล็กอลูมิเนียมท่อ PVC หรือไม้และหรือมีความยาวเกิน 1 เมตรเข้าสนามแข่งขัน ห้ามนำธงที่มีข้อความเกี่ยวกับข้อความการมั่นคงการเมืองข้อความที่เป็นการดูหมิ่นสร้างความแตกแยกยั่วยุผู้อื่นเข้าสนามแข่งขันเด็ดขาดในวันแข่งขันจะไม่อนุญาตให้นำอุปกรณ์เชียร์ใดๆนอกเหนือจากข้อกำหนดข้างต้นเข้าสนามแข่งขันโดยเด็ดขาดในครั้งนี้นะผมการนี้นะฮะก็เป็นการมาร่วมกันเชียร์อย่างถูกกฎกติกาของทางด้านของสากลนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ทุกคนไปเชียร์กันด้วยพลังใจไปเชียร์ทีมชาติไทยกันครับและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 25 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ